สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กับข้าวบ้านเราก็จะเป็นน้ำพริกนะคะ วันนี้จะทำน้ำพริกโจรน้ำชุบหยำของ ทางภาคใต้นั่นแหละค่ะ อาจจะไม่เหมือนหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ แต่ว่าด้วยความที่อยากกินแล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆก็ไปเจอ คลิปของพี่น้องใต้เขาทำนะคะ ก็เลยเอามาทำบ้างค่ะ วันนี้เราก็เริ่มเตรียมวัตถุดิบกันนะคะ ก็จะมีหอมแดงมีพริกขี้หนูนะคะ ทั้งหมดเนี่ยเราก็จะมาหั่นซอย ในปริมาณที่เราต้องการเลยค่ะ แต่ว่าน้ำพริกแบบนี้เนี่ยก็จะใส่แรงเยอะหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะหั่น ทั้งหอมกระเทียมพริกให้เลยนะคะ ระหว่างนี้เนี่ยเราก็ต้มน้ำแล้วก็ ลวกกุ้งเอาไว้แล้วนะคะ เราก็จะเลือกเอาตัวกุ้งออกมาแล้วก็ เหลือแบ่งน้ำที่เราต้มกุ้งเอาไว้ด้วยค่ะ น้ำพริกโจรเนี่ยก็คล้ายๆน้ำพริกกะปิเนี่ยแหละค่ะ พิธีการเนี่ย ไม่ได้ใช้ ครกโขลกนะคะ จะใช้วิธีขยำรวมกันหรือว่าคลุกเคล้ารวมกันไปเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้มะนาวทั้งหมดสองลูก น้ำเยอะมากๆเลยค่ะ กุ้งที่เราต้มเอาไว้เนี่ยเราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นพอดีพอดีนะคะ วัตถุดิบของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วมีกะปิด้วยนะคะกะปิก็เอาไปอังไฟสักนิดหน่อยค่ะ จากนั้นเราจะมาเริ่มลงมือผสมกันแล้วนะคะ เราจะผสมทุกอย่างลงไปเลยค่ะ ทั้งกะปิ หอมกะทิ แล้วก็จะปรุงด้วยมะนาว น้ำปลา เพราะว่ากะปิของเราเนี่ยจะไม่เค็มมากนะคะ จะเป็นมันๆนัวๆ เราก็จะใส่น้ำปลาไปเพิ่มแต่ ต้องระวังด้วยอย่าให้เค็มจัดนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะ แล้วก็คลุกเคล้าลงไปเลยค่ะ ใครสะดวกจะใช้มือก็ขยำลงไปเลยนะคะ หรือว่าจะใช้ช้อน คนแบบเราค่ะ ให้มันเข้ากัน เติมน้ำต้มกุ้งสักหน่อย ค่อยๆ เติมไปคนไปอย่าเพิ่งใส่ทีเดียวนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาเนื้อกุ้งใส่ลงไปด้วยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ชิมรสให้ถูกใจเราเลยนะคะ ตอนนี้น้ำที่เราตั้งเอาไว้เนี่ย ก็เดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราตักกันนะคะ ผักของเราในวันนี้เนี่ยก็มีไม่เยอะค่ะ ได้ ดอกขจรมาหน่อยนึง แล้วก็ มีข้าวโพดอ่อน แล้วก็กะหล่ำปลีที่เหลือจากผัดเมื่อวันก่อนนี่แหละค่ะ ล้างทำความสะอาดดีตัดแต่งให้เรียบร้อยเราก็จะเอามาต้ม ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ ผักจะได้สีสวย วันนี้เนี่ยไม่ทอดชะอมชุบไข่นะคะ เบื่อแล้ว ทำแบบเดิมๆ วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาชะอมมาผัดกับไข่ดีได้ด้วย ในไข่เนี่ยก็ปรุงน้ำปลาสักหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็เอามาผัดแบบนี้แหละค่ะ กินง่ายสะดวกดีด้วย น้ำพริกกับเครื่องเคียงของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนไปจัดจานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ส่วนหนึ่งก็เอาไปให้คนที่เขาทำงานด้วยค่ะ ไปค่ะทุกคนไปกินข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ